มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าทุกคน อ่ะหลังจากที่หายหน้ากันไปนานนะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานโอ้โหกลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ สักครู่นะคะทุกคน
เป็นหมู่เพราะว่า
เดี๋ยวแอดมินขอเวลาแป๊บ
แล้วเขาเท วางใจให้เขาเขาเหยียบจนมุนดอกเอเล ฉีกจนใจพังเพ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดอีกแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้เจอกันหลายวันมาก ไม่รู้มีใครอยู่กับแอดหรือเปล่าเนาะวันนี้ ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วใครจะมาดู
แล้วก็มักเสียงเพลงไปสอดอยู่หน้าเวทีหมอลำ
เอาวันนี้ไป อุ้ยมีเกมใหม่ด้วย มีเกมใหม่ด้วย ไปเล่นเกมใหม่ดีกว่า เกมเก่าเอาไว้ก่อน เอ้า ทำไมมันขึ้นล้มเหลวแบบนี้ล่ะ
ที่เรามักคอยโลดถึงคอยสิเมาแต่คอยบ่เคย
อุ๊ย ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ทุกคน เข้าหน้าเกมไม่ได้อีกแล้ว เข้าหน้าเกมไม่ได้อีกแล้วทุกคน รอสักครู่นะคะ อ่ะ ทำไมเข้าหน้าเกมไม่ได้ อ่ะไหนไปดูเกมแมวสิ เอ้า เป็นอะไรครับเนี่ย อ่ะขออนุญาตลงไลฟ์สักครู่นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาขึ้นใหม่